สวัสดีครับ วันนี้มันดูการสอบภาคปฏิบัตินะครับของทสามกันนะครับผม จังหวะเริ่มต้น ครับนำรถออกจากซองครับ รถประเภทที่ประเภทที่สามนะครับ ประเภทรถลากจูง อันนี้เป็นกึ่งพ่วงฮะ สอบท่าปฏิบัติท่าที่หนึ่งนะครับ เดินหน้าตรงถอยหลังตรงนะครับ โอ้คันนี้เหรอ หน้าตรงหลังตรงนะครับผมโอ้ ท่าที่หนึ่งนะครับหน้าถอยเดินหน้าตรงถอยหลังตรง ผ่านครับผม คุณครูยืนคุมอยู่นะครับ เดี๋ยวให้รถวนไปฝั่งโน้นนะเดี๋ยวไปรอดูท่าที่สองนะครับจอดชิดทางเท้า ไปเลย เดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้รอนะครับท่าที่สองจอดชิดทางเท้านะครับ อันนี้จะเป็นท่าที่สองนะครับจอดชิดทางเท้ายี่สิบห้าเซนติเมตร หยุดตรงเส้นขาวนะครับแล้วก็ชิดเส้นเหลือง ล้อหลังได้นะฮะยี่สิบห้าเซนล้อหลังได้นะ เดี๋ยวจะมาเป็นท่าที่สามนะครับ เดี๋ยวรอรถคันนี้ออก มีอยู่สองคันครับ รอคันนี้ออกรถคันนี้ก็จะได้เข้า เข็มขัดด้วยเข็มขัดด้วยเออ เอาลืมซะละ เอาอะไรอะลืมแล้วเหรอพวงมาลัย power สบายเกินไปเหรอ <laughs> เอาอย่าดับดี ยาวแล้วครับยาวแล้วครับ พี่คนนี้ตอนฝึกฝึกรถตู้นะฮะสองวันฝึกรถตู้ วันสอบมามาขึ้นหางขึ้นหางเปล่า คงคงไม่ชินนะฮะคันนี้เป็นพวงมาลัย power คันนี้พวงมาลัยธรรมดา เอาไปแล้ว เอาคันนี้นะฮะ เส้น mark คือเส้นกลางนี่นะเสาแดงๆนี่ จังหวะ mark เอาง่ายๆก็คือ อยู่อยู่อยู่หัวเลยฮะอยู่หัวอยู่หัวกลวยนะฮะ หักขวาสุดนะครับ ขวาสุด หักขวาสุดแทงซ้าย มันจะมีมุมสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางนะครับ หักขวาสุดแบบนี้ต้องมองฝั่งซ้ายให้ถึงสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเหลืองๆนะฮะเห็นไหม สามเหลี่ยมเหลืองๆแล้วนะฮะ แทงซ้ายเห็นสามเหลี่ยมก็ หักซ้ายสุดซ้ายสุด ดันครับ ดันเข้า หักซ้ายสุดให้รถตรงนะครับ ในจังหวะที่สอง ซ้ายให้รถตรง ตรงแล้วให้คืนล้อครับคืนล้อตรง คืนล้อตรงให้ ล้อหลัง ใกล้ๆกับเส้นข้างนอกนะฮะ ได้จังหวะแล้วก็ หักหักซ้ายสุดครับซ้ายสุด เก็บเก็บตัวลูกนะครับ อ้าวหักขวาเหรอหักซ้าย หักซ้าย เอาลืมแล้วลืมแล้วหักซ้ายนะครับหักซ้ายดันเก็บลูกนะครับ <laughs> ลืม เออ ก็ผมก็เนี่ยผมก็บอกอยู่นะ เดี๋ยวรอดูนะจะเห็นสามเหลี่ยมให้เหลืองๆนะ อ่าโอเคนะฮะเห็นเหลืองๆแล้วใช่ไหมฮะ เหลืองๆตรงท้ายนะครับผมถึงแล้วก็หักขวาสุดนะครับ ขวาสุดเก็บตัวแม่ อ่าปล่อยคลัตช์ไว้นะรถดับนะฮะ โอ้ปีนนะครับปีน ปีนนิดหน่อย ก็ ไม่เป็นไรนะฮะผ่านอยู่ถือว่าผ่านอยู่ ไม่ทะลุไปฝั่งโน้นก็โอเคแล้วฮะ สอบท่าที่สาม สอบผ่านเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ